สวัสดีครับ วันนี้มาจาก เอกแกดเจ็ต ดอท คอม นะครับ จะมาให้ดู Xiaomi ครับ mi สาม นะครับ ตัวนี้ สิบหก กิกนะครับ ดับเบิลยู ซี ดี เอ็ม เอ Snapdragon นะครับ สีขาวนะครับ ตัวที่ทางร้านขายอยู่นะครับ ตัวนี้ตอนนี้ได้ลงเฟิร์มแวร์ไทยไปแล้วนะครับ แล้วก็ลง Play Store ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องนี้จะส่งให้ลูกค้านะครับ เครื่องสีขาวนะครับ นี่นะครับ เปิดเครื่องมาครับ ภาษาไทยนะครับ แล้วก็มันจะมีแอปจีนอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ชอบก็ลบทิ้งได้นะครับ ลากขึ้นไป ลากขึ้นไปนะครับ นี่ถอนการติดตั้งครับ เรียบร้อยครับ ก็ไม่ชอบแอปอันไหนก็ถอนไปครับ แล้วก็ ให้ดูนะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ สิบหก กิกจะเหลือให้ใช้อยู่ สิบสองจุดสามห้า นะครับ สำหรับ เอ็ม ไอ ยู ไอ เนี่ยใช้ ค่อนข้างน้อยนะครับ รอมก็ลื่นเสถียรมากครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็อัพให้ใหม่สุดสำหรับตอนนี้แล้วนะครับ เป็น สี่จุดสาม ครับ ตามนี้ ครับ ก็ จบ การ แกะกล่อง Xiaomi ให้ดูแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ